น่าจะได้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมนะครับ ก็ หลายเรื่อง <laughs> เพิ่งมา stream นะครับ อ่า เดี๋ยวพามาทำไอ้ รีเลย์นะครับ รีเลย์ของคุณครูประภาสนะครับ เรียนรู้เรื่องของคุณครูประภาสนะครับ มาทำวงจรรีเลย์ตัวนี้ครับ ก็อาจารย์ประภาสนะครับสุวรรณเพชรนะครับ ก็ เข้าไปใน Google แล้วก็สามารถ เขียนได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปเอาอุปกรณ์ก่อน เอาอุปกรณ์ ก็มีรีเลย์นะครับ รีเลย์ อ่า มี มีอะไรบ้าง ขอย่อแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ มี มี มีทรานซิสเตอร์ไดโอดนะครับ ไปเอาไดโอด อ่า แอล อี ดี ก็เป็นสามมิลนะครับ ให้พวกเราติ๊กตรงนี้ แล้วก็ มาเรียกเอา แอล อี ดี สามมิล สามมิลนะครับ เอาสามมิลนะ เราติ๊กแล้วก็ลากมาหนึ่งตัว กี่ตัวนะครับ สองตัวไหมน่าจะสองตัวนะ สามมิล ที่ขวาออก สามมิลนะครับ ตัวต้านทานสองตัวเนาะ หนึ่ง เค เอาตัวต้านทานมานะครับ ตัวต้านทานอยู่ไหนเอ่ย ตัวต้านทานชึบ ตัวนี้ปรับค่าได้ ตัวต้านทานเอาตัวนี้ สองตัวเนาะ โอเค คลิกขวาเอาครับ แล้วมีอะไรอีก อ่า ไดโอดครับ ไดโอด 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 เอาหนึ่งศูนย์สี่เจ็ดนะครับ มาครับหนึ่งตัว แล้วก็ อาร์ มีสามตัวเนาะ ค่อย copy เอานะครับ อาร์ มีสามตัว อาร์ มีสามตัว อาร์ มีสามตัว terminal สาสองสามขาสองตัว ทรานซิสเตอร์ ทรานซิสเตอร์นี้ก็ ที โอ เก้าศูนย์สอง เนาะ ที โอ เก้าศูนย์สอง ที โอ เก้าศูนย์สอง ก็ อ๋อ นี่ มาแล้วครับ ที โอ เก้าศูนย์สอง หนึ่งตัว อืม อืม Connector สาม pin ศูนย์จุดห้า สองตัว หนึ่ง
หนึ่งร้อยพิมพ์
สอง โอเคครับ อ่าเหลือ เหลือรีเลย์ครับ เหลือรีเลย์ เหลือรีเลย์รีเลย์รีเลย์
หนึ่งร้อยพูดแล้วร้อยหนึ่งเหรอ
รีเลย์สิบสองโวลต์สิบแอมป์นะครับ
หนึ่งร้อยจ้า
รีเลย์สิบสองโวลต์สิบแอมป์ รีเลย์ รีเลย์มันไม่มีแล้วอยู่ในนี้ครับ ให้เราไป search หาอยู่ library เอา ตอนนี้ก็ผม search อ่า S ห้าโวลต์ห้าโวลต์มันไม่มี ห้าโวลต์มันไม่มีนะครับ มันไม่มีอ่าเป็นรูป เป็นรูป สาม ดี เอาเก้าโวลต์ก็ได้ หรือสิบสองโวลต์ก็ได้ สิบสองโวลต์ตัวนี้จะมีเห็นไหมครับ จะมีรูป ตัวนี้กัน นะครับ หนึ่งตัว อุปกรณ์เรามานะครับ ตัวนี้มัน วี อาร์ นะครับ ลบทิ้งก่อน ไม่ใช่ อ่า เราไปเอา R หนึ่ง สอง สามตัว แล้วก็ กดเซฟนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อครับ ต่อวงจรนะ ต่อวงจร หนาวจังเลยครับ ฝนตกครับ ฝนตก วันนี้ฝนตก กดแท็บนะครับ หมุนตัวอุปกรณ์ Ctrl Z ก็วกกลับมา สามสี่ห้า สามสี่ห้า อ่า แล้วก็ไดโอด หนาว ตัวนี้ก็สิบสองโวลต์
โอ้ บ่แม่นแอร์ต่ำ
หนาวดิครับ วี ซี ซี นะ เย็น เย็นเสียเหลือเกิน